สนับสนุนข่าวโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
ปุ๋ยศักดิ์สยามส่งเสริมเกษตรกรไทยฉลาดใช้ ปุ๋ยศักดิ์สยามปุ๋ยดีมีคุณภาพ
เมื่อมีอาการไอยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาว
หลายหน่วยงานจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ 12 สิงหามหาราชินี จังหวัดพิษณุโลกนำร่องเดินหน้ายุทธการทวงคืนผืนป่า โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ส่งข้อมูลพื้นที่ป่าแบบเรียลไทม์ติดตามได้จากรายงานพิเศษวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เวทีข่าวสุดสัปดาห์นะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคม 2557 ค่ะ เวลาข่าวในช่วงนี้นะคะ อยู่กับดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนและคุณคุปมรินทร์ค่ะ
เข้าสู่ช่วงของห้วงสัปดาห์วันเฉลิมพระชนมพรรษาหรือว่าวันแม่แห่งชาติกันแล้วนะครับหลายหน่วยงานก็มีการเตรียมจัดงานกันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะยังคงได้มีบรรยากาศนะคะการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติมาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ
ช่วงแรกนี้เราไปติดตามนะครับในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพลทั้ง 3 หน่วยนะครับเข้าตรวจสอบพื้นที่ป่าอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับครั้งนี้มีการตรวจยึดได้ไม้ท่อนขนาดใหญ่พร้อมกับปืนไรเฟิลที่ใช้ในการล่าสัตว์ด้วยนะครับ โดยพันเอกธกัดหลอดสิริครับรองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีกาญจนบุรีนะครับร่วมกับพันตำรวจเอกอำนวยพงษ์สวัสดิ์ผู้กำกับการสภ.ทองผาภูมิและตำรวจตระเวนชายแดนที่ 135 นำกำลังทหารและตำรวจกว่า 20 นายนะครับเข้าตรวจสอบพื้นที่ชายป่าบ้านเขาพระอินทร์ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิหลังจากมีกลุ่มลักลอบตัดไม้ลำเลียงไม้ท่อนขนาดใหญ่ออกจากพื้นป่าจากการเข้าตรวจสอบครั้งนี้นะครับปรากฏว่าพบทั้งไม้แดงและไม้ประดู่ท่อนใหญ่ขนาด 11 ท่อน จึงยึดไว้ขณะเดียวกันได้นำออกตรวจบริเวณพื้นที่ป่าโดยรอบนะครับพบปืนไรเฟิลอีกหนึ่งกระบอกพร้อมกับลูกกระสุนปืนขนาด 7.65 จำนวน 16 นัด บริเวณหน้าถ้ำภูเขาตาเจี้ยบ้านเขาพระอินทร์ซึ่งเจ้าของได้มีการฝังดินเอาไว้นะครับโดยทางด้านของเจ้าหน้าที่เองคาดว่าเจ้าของปืนกลัวความผิดตามประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่มีการปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าอย่างจริงจังสำหรับปืนไรเฟิลแบบนี้พบครั้งนี้เป็นปืนที่ชาวบ้านที่อยู่ตามแนวชายป่ามีไว้ล่าสัตว์ขนาดใหญ่เช่นช้างป่าหรือว่าหมีควายที่มีขนาดใหญ่เท่าคนนะครับและเสือเป็นต้นครับ ก็เป็นนโยบายที่มีการเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ไปติดตามการทวงคืนผืนป่ากันบ้างนะคะกรมป่าไม้ค่ะเดินหน้ายุทธการทวงคืนผืนป่าโดยให้จังหวัดพิษณุโลกนะคะเป็นพื้นที่นำร่องค่ะโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยแก้ไขการตัดไม้ทำลายป่าผู้สื่อข่าวมีรายงานค่ะ
ปัญหาการบุกรุกป่าเพื่อปลูกยางพาราในพื้นที่ภาคเหนือกำลังเป็นปัญหาเรื้อรังที่รอรับการแก้ไขที่ยั่งยืน ที่เป็นเช่นนี้อาจเนื่องมาจากประชาชนจำนวนหนึ่งยังมีรายได้น้อย ไม่มีที่ดินทำกินจึงต้องรุกป่า ประกอบกับความหละหลวมในการบังคับใช้กฎหมาย ที่เปิดช่องว่างให้เกิดกระบวนการลักลอบตัดไม้และการคอร์รัปชัน แต่ทันทีที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.มีคำสั่งที่ 64/2557 เรื่องการปราบปรามและหยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ กรมป่าไม้จึงจัดทำแผนแม่บท และลงนามความร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสด้าเพื่อร่วมกันตรวจสอบข้อมูลพื้นที่ป่าไม้
จะมีการตรวจวัดได้ว่าได้เดินครอบคลุมพื้นที่เป็นระยะทางกี่กิโล นะครับในแต่ละช่วงของเดือนของปี ในส่วนที่ 2 เราจะมีการนำเอาภาพแผนที่ ภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยมาใช้ในการติดตามการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่า โดย